พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงบอกว่าคนไทยเจ็ดสิบล้านคน นี่คือหนึ่งในสามของคนไทยเจ็ดสิบสามล้านคน และเป็นคนอำนาจเจริญ ตบมือให้หน่อยพี่น้องเอ้ย นี่คือหัวหน้าพรรคที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอะ เป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่อายุสามสิบ
นะต้องขอขอบคุณนะ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าภาพ ที่ รับเชิญมาวันนี้ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งด้วย ด้วยภารกิจเยอะมากเมื่อวานนี้อยู่บุรีรัมย์เลย ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านด้วย ขาดเหลือไม่ได้ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านด้วย และก็ขอ กล่าวสวัสดีทางผู้กำกับ ทุกๆท่านด้วยนะทั้งจังหวัดอำนาจเจริญและก็ใกล้เคียง ก็พี่น้องนะวันนี้ถือว่าเรามาทำบุญด้วยกันนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อถ่ายชุนหปานด้วยกันนะ ก็ ที่จริงนะจังหวัดอำนาจเจริญเรานะ เมื่อกี้ถามเจ้าภาพแล้วว่าต้องให้มาอะไรบ้างนะนะในกรอบอะไรบ้างไม่รู้มีกตหรือเปล่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ไม่ว่ากันนะรักกันทุกคนนะพี่นะ ก็ ที่จริงนะพี่น้องที่รักทั้งหลายด้วยอำนาจเจริญเนี่ยเขาก็ถึงเวลาที่ต้องโตแล้วนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อปี หกสิบเจ็ด นั้น และมั่นใจว่าอำนาจเจริญนั้นเราจะเป็นเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ซึ่ง ชานุมานนี้ เดี๋ยวก็จะได้เป็นเศรษฐกิจพิเศษชายแดน อันนี้ก็น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ซึ่งเราก็มีการผลักดันทุกมิติเลยนะครับที่จะยกระดับอำนาจเจริญของเรา ให้ไป เทียบกับทุกจังหวัดทำไมอำนาจเจริญก็ต้องเป็นเศรษฐกิจชายแดนพี่น้องที่รักทั้งหลาย เรากำลังจะพูดถึงว่าวันนี้มาทำบุญร่วมกันก็จะได้ถือโอกาสว่าเราต้องมาแจ้งกันว่าอำนาจเจริญนั้นเขาจะมากับการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ที่ชานุมาน เพราะว่าอุบลราชธานีมุกดาหารนครพนม หนองคายเชียงรายนั้น เขาเป็นเศรษฐกิจพิเศษชายแดนไปแล้ว และอำนาจเจริญก็คือฟันหลอนะครับของไซบุทองสองคอนและสวรรณเขตมุ่งตรงไปที่เวียดนามและประเทศจีนนั้นอำนาจเจริญก็เป็นจะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ต้องเป็นเศรษฐกิจพิเศษที่จะยกระดับให้กับคนจังหวัดอำนาจเจริญ